การที่หนึ่งก็จะมีผอโรงเรียนเป็นประธานนะคะ กรรมการอีกสองท่านนะคะก็นะคะหลักๆคือผอโรงเรียนจะเป็นประธานกรรมการนะคะโรงเรียน
ไม่มีแอร์อีกมีแล้วค่ะอันนี้แอร์
จริงป่ะอ๋อนี่ไงแอร์ข้างบน
แอร์สิบตัว
เดี๋ยวได้โอกาสแล้วค่ะถ้าลองถ่ายภาพบนเวทีนะคะเดี๋ยวจะลงไปถ่าย
ผู้ดูงาน
ดูงานดูงานจับไม้จับมือ
พี่ถ่ายเคลื่อนไหวหรือว่าถ่ายภาพนิ่งเคลื่อนไหว
ค่ะอันนี้คือห้อง
ต้องน้ำทีนี้ก็ไม่ล้างกันเลย เดี๋ยวเด็กล้างไหนจะเปิดเทอม มีเวรเด็กล้าง เปิดเทอม
คือ คืออะไรก็ตามมาในโลกใบนี้ เฮ้ย เองจะทำนี้ต้องนี่ก่อนนะ ไม่รู้อ่ะแค่ให้โอกาสเด็กมันอยู่บนเกาะ ผมมันได้อานิสงส์สมัยท่านผออยู่ผมมาเยี่ยมโรงเรียนได้เขา
ลักเล็กขโมยน้อยเนี่ยก็เด็กมีงานทำ มีรายได้
ไม่ว่ามันอยู่เกาะแบบนี้มันจะมี ผู้คุมเกาะอยู่แล้ว อยู่กับเรืออยู่กับน้ำยังไงอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเราทุกคนต้องว่ายน้ำเป็น ถ้าว่ายน้ำไม่เป็นอยู่ในเกาะ
ของรัฐและเอกชนมีความพร้อมที่จะเปิดจำนวนเท่าไหร่บ้างครับ
ในการเปิดเรียนภาคเรียนที่สองปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะขอนำเรียนว่าเรามีสถานศึกษาหลากหลายกลุ่มทั้งสถานศึกษาขนาดเล็กสถานศึกษาขนาดกลางขนาดใหญ่และขนาดใหญ่พิเศษเราก็เลยจำแนกว่าสถานศึกษา ทุกแห่งทั้ง สี่ร้อยห้าสิบแปด แห่งของจังหวัดกระบี่จะเปิดเรียนแบบออนไซต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ในการเปิดเรียนออนไซต์นั้นเราก็จะแยกเป็นกลุ่ม ว่ากลุ่มโรงเรียนขนาดเล็กนะคะซึ่งมีนักเรียนต่ำกว่า หนึ่งร้อยสิบเก้า คนเนี่ยเราจะเปิดออนไซต์แบบครบ นักเรียนมาเรียนพร้อมกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนส่วนโรงเรียนขนาดอื่นก็คงใช้ในรูปแบบของไฮบริดคือเรียนแบบผสมผสานส่วนหนึ่งก็จะเรียนออนไซต์อีกนักเรียนอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเรียนแบบออนไลน์นะคะหรือ on air on demand ตาม รูปแบบในการจัดการศึกษาแบบผสมผสานเนื่องจากว่าโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่เราคงเปิดโอกาสให้นักเรียนมาพร้อมกันทุกคนคงไม่ได้ก็เลยผลัดเปลี่ยนหมุนเวียน